วันนี้เราอยู่นอกพื้นที่กันนะครับ เดี๋ยวเราตามมาดูเลยครับว่า เราปรับโหลดแล้วจะชาร์จแบตได้จริงไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ถ้าการชาร์จลูกหนึ่งก็อยู่ประมาณไม่เกิน10 นาที สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับฮิปโปออดิโอจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เราอยู่นอกพื้นที่กันนะครับคือวันนี้เราได้มาส่งเครื่องปั่นไฟลูกค้านะครับ หน้างานก็อยู่ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ ตอนนี้ เราได้ทำการเช็คโหลดแล้วก็ ปรับโหลดให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อย คือตอนนี้เรากำลัง ทำการชาร์จนะครับ เพื่อ ทดสอบการใช้งานว่าชาร์จ แบตได้จริงไหมหลังจากที่เราปรับโหลดแล้ว เดี๋ยวเราตามมาดูเลยครับว่า เราปรับโหลดแล้วจะชาร์จแบตได้จริงไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี้จากที่เราทำการปรับโหลดแล้วแบตลูกแรก ชาร์จเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับก็หลังจากที่เราได้ทำการตั้งโหลด เครื่องปั่นไฟตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วทีเนี้ยเรามาลองชาร์จแบตดู ปรากฏว่าคือชาร์จงานได้จริงครับ ไม่มีการตัดครับทั้งสองแบตทั้งสองลูก ก็ตรงตามเวลาที่เรากำหนดไว้ประมาณ ถ้าการชาร์จลูกหนึ่งก็อยู่ประมาณไม่เกิน10 นาที อันนี้ผ่านไปแล้วทั้งสองลูกครับ เสร็จเรียบร้อยในการตั้งโหลดเดี๋ยวเรามาถามลูกค้าดูก่อนนะว่าลูกค้าที่รู้จักร้านเราเนี่ย ลูกค้าคือ รู้จักในช่องทางไหนครับพ่อเบิ้งช่องทางใดครับ
เบิ่ง YouTube
อ๋อลูกค้าเบิ้งพ่อเบิ้งเป็น YouTube เนาะครับเบิ้งเป็น
ครับ
YouTube ก็เลยตัดสินใจไปซื้อนะครับเนาะ
ครับแม่น เบิ่งตั้งหลายรอบ
คือเรามาส่งเนี่ยไกลอยู่นะครับ อยู่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ คือจากร้านเรามาก็ระยะทางก็ประมาณเกือบ100 โลได้ หลังจากนั้นเราก็ทำการตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าสนใจนะครับก็ เข้าไปดูในร้านได้ หรือว่าโทรไปสอบถามดูก่อนนะครับว่าเครื่องปั่นไฟทางโดรนการเกษตรเนี่ยเราจะมีทีมช่างแนะนำอีกทีหนึ่งในการ ตัดสินใจเลือกซื้อนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยครับ สวัสดีครับ